สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้คลิปแรกของแนวเปิด เคยยังไม่เคยโอเคเกมการ์ดกันดั้มนะครับผมวันนี้เรามา unbox สุดหายากครับผม Starter Deck หายากตั้งแต่ Starter Deck แล้วนะครับผมวันนี้เราเปิดกัน3กล่องเพราะว่าเรารวมร่างกันมา3คนนะครับผมโอเคให้ใครเลือกก่อนวันนี้มีคุณวิสลาสอันดับ64แล้วก็คุณธนากะในร้านผมเอง เอาผมก่อนแล้วกันนะผมหยิบอันนี้แล้วกัน
อ้าว
อ๋อนึกว่าแบบอย่างนี้อย่างนี้ตอนแรก
สับไหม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 
ไม่อย่างนี้ก็ได้เลือกไปเลยไม่ต่างกัน
ได้ คุณเลือกครับอีก2คนนะ
ก่อนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียไม่เอากล่องมีตำหนิมาด้วยเวย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียเลย
เฮ้ยกล่องนี้มีตำหนิเหรอเอ้ย
เอ อ
นี่แม่งนกรู้
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ไหนๆมันหันมาทางนี้ละ
โอเค ผมเนี่ยบนไว้แล้วถ้าเกิดผมเปิดได้บาบาทอสตัวเนี้ยแบบ LR Plus เนี่ยผมจะไปซื้อ MGSD มาต่อ
มีคลิปต่อไหมมีคลิปต่อ
เราทำหน้าคลิปต่อได้เหรอ
ไม่คิดว่า
ตั้งแต่เข้าอันนี้มาก็แบบรู้สึกเข้าแบบโดนงอกแบบ gunpla ไม่หยุดเลยนะ
มีเทปด้วย
เชื่อไหม ต้องมีเทปอยู่แล้ว ปึ๊บนี่เราเป็นสินค้า Official นะครับผมมอกนะครับ
เราดึงออกมาปุ๊บไม่ใช่ฟอยล์ก็คือไม่ใช่กอนเด็กเลยนะ
ใช่นี่ไม่ใช่ก็นี่ไหม
เอ้าหลังกล้องหายหยอก
หลังกล่องหายนะครับก็1 deck ก็จะมีนะเป็นตัว deck แล้วก็มีเป็นตัว starter deck ไอเป็นตัว starter deck ไอตัวเป็นแพ็คสุ่มนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดดูใน list การ์ดใน1กล่องให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ชิป อี ช่วยอะไรเนี่ย ช่วยอะไรเนี่ยโอเค ปึ๊บนะครับผมอันนี้เป็นอะไรอุ้ยเดี๋ยวนี้มันมีแบบลบ AP ให้ด้วยโอเคเยี่ยมเลยนะครับผมหน้ากล่องนะครับตัวบาบาทอสของเราให้2ใบไอ้เป็นบาบาทอสร่างไหนร่าง4บอกว่าเมื่อลงจิ้มคนอื่น1และเจ็บ ทำ damage ใส่เพื่อนเรา1แล้วก็ทำให้ power บวก1และตัวมันเนี่ยมีเทคใน mechanic การเล่นใหม่นะครับผมก็คือชื่ออะไรนะภาษาไทย
อะไรนะลุกไล่
ลุกไล่ ลุกไล่โอ้โหพูดแล้วแบบ กระดากปากเท่าไหร่มันก็บอกว่าถ้าเกิดเจ็บอยู่นะเวลาตีฝ่ายเนี่ยจะตีเข้า2 dam แต่ต้องทำ damage กับ shield เท่านั้นนะครับผมกับ base ไม่ทะลุเนาะแล้วก็ไม่สามารถตี1แล้วขึ้นเข้าไป0จนชนะได้นะครับผมก็คือต้องตีอีกทีหนึ่งนั่นแหละถ้าอีกฝ่ายไร้ศูนย์ แล้วก็นี่ตัวอะไรนะ
ชวาสเกตของ แม็กกิลิส
ของแมกกิลิสนะครับผม ใบนี้เกิดมาทำไมครับเป็น blocker 4-2 เป็นตัววิ่งตีไงตอนนี้บอกว่าเป็น
ไม่รู้ไหม
blocker นะครับผมแล้วก็เมื่อเซตจะเลือกตัวเวลไม่เกิน3ฝ่าย1ตัวลดแอด2ย่อได้แค่ตัวเล็กเลยเหรอเนี่ยตัวเนี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยเก่งนะแต่ถ้าเกิดเราไปเล่นขาว aggro ก็ไม่แน่นะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นขาวเป็น aggro
ลองเปรียบเทียบ stat มอนเหลืองดูเลย
กับรีเซล
เนี่ย resale ของมันอะ
เวล3จ่าย2ได้ 4-3อ๋อมันมีรีเซลอยู่ในนี้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามมันไปมันอยู่ไหนมันอยู่นี่
เนี่ยมันมี resale อยู่เลยเนี่ย
พัมพัม4 3 3 2
อืม
ชีวิตดูก็รู้เรื่อง
ได้นะ
มันลิงก์ได้มัน blocker link ได้ไง
เป็น blocker เป็น blocker อ่า
อันนี้ให้3ตัวนะครับผม ReZEL ปลอมนะ
ของดีของดี
ของดีแล้วก็นี่บาบาทอตัวนี้ก็เก่งครับตัวนี้เนี่ยเพิ่งมีงานแข่งจากกันไปเลยอันนี้เป็นอะไรนะร่าง2บอกว่าถ้าตัวนี้เจ็บอยู่ AP บวก2ครับผมการคำว่าเจ็บอยู่ในเกมนี้ก็หมายความว่ามันมีแบบเม็ด damage เนี่ยวางอยู่บนตัวมันนะครับก็คือถ้าเกิดมันเจ็บไปหนึ่งเนี่ยมันก็จะ add ออกเนี่ย4เลย
อ่าเทศก่อนได้
ตี4ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะไป trade เด็กมาก็ได้หรือว่าเราใช้เทคจิ้มไปแล้วก็ตีแรงๆก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น key card ให้เล่นกับ deck นี้เล่นได้ง่ายขึ้นเนาะเป็นตัวลด บอกว่าตัวนี้ใช้ใน main นะครับผม rest ตัวนี้ชี้ unit ของเรา1ตัวทำ damage ใส่ตัวนั้น1และใน turn นี้ power บวก1ก็สามารถเอามาจิ้มพวกตัวที่มันต้องมีเทคว่าเวลาเจ็บได้นะครับ ชึบแล้วก็มีตัววานิลาเนาะวานิลานี้ให้4ตัวเลยปกติกล่องนึงมันจะให้3นี่มีคูชิออนเบรกรีเบรกบอกว่าเมื่อตายครับผม นอน AP ไม่เกิน4ฝ่ายตัวหนึ่งนอนจาก AP นะผมไม่ได้นอนจากเลือดอันนี้ดูค่อนข้างดีเพราะว่าส่วนใหญ่ blocker เนี่ยมันจะ power ไม่เยอะนะครับผมอันนี้เนี่ยช็อตลอยๆก็คือเอาพวกเนี้ยจิ้มตัวนี้ให้ตายแล้วก็จับนอนเขาในตอนที่เราจะแบบรีเต้าเราจะชนะเขาเนาะ
โอเคก็ได้
ไปทีก็ได้นี่3เวล3จ่าย2ได้3-2ครับผมตัวนี้ตีหน้าได้นี่ ลิงก์กับใครกาลาฮอน ชึบ
ลิงก์ด้วยเหรอเวลเวล
ใช่มีลิงก์ด้วย งงมากทำไมตัวนี้มีลิงก์ก็มันคือไอตัวนี้ป่ะ มันแบบอ๋อมันเป็นแค่คนละร่างอันนี้คืออัปเกรดมาป่ะ
ใช่มัน ใช่เนี่ยเป็นรุ่นแบบตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่กว่า
หัวหน้ารุ่นหัวหน้า
อ๋อโอเคคือหัวหน้าขับอันนี้ paint สีมาด้วย
ใช่
โอเค
อันนี้ตัวนี้มีเข่าด้วยนะ
ตัวนี้มีเขาด้วย
เป็นหัวหน้าหน่วย
ไอ้เป็นหัวหน้าหน่วยและนี่เป็นหัวหน้าของไอ้นี่อีกทีนึง
ใช่ ใช่ถ้าไม่ใช่หัวหน้าหน่วยจะไม่มีเข่าใช่
ก็คือไม่มีเขาแบบนี้นี่
อันนี้คือแบบกีกี้
กิกี้แต่พอมีเขาปุ๊บกลายเป็น blocker
เป็นหัวหน้าพวกนี้ทีนึง
อ๋อเวลเลยเยอะกว่า
ใช่
แล้วก็เวลเพิ่มขึ้นไปอีกกลายเป็นตัวนี้
อันนี้ระดับสั่งการ
ให้เราสั่งการโอเคของมิกิลิส แล้วก็มีนี่ครับผมมีมิกาสกินะครับผมออกัส มันนามสกุลนี้เหรอเพิ่งรู้
ใช่
ตัวนี้บอกว่าเมื่อเซตนะครับผมจะทำ damage กายจะเลือกของเราหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งยิงทั้งสองตัวตัวละหนึ่ง มีคนถามว่าอีกฝ่ายไม่มีบอร์ดแต่ใบนี้เนี่ยจิ้มแค่ของเราได้ไหมคำตอบไม่ได้นะครับผมจะต้องมีเลือกเป้าทั้งสองฝ่ายตั้งแต่แรกถึงจะจิ้มได้นะครับก็ลิงก์กับบาบาทอนเนาะ แล้วก็ทำ damage แล้วก็ตี2 dam ได้เลยแบบช็อตเผลอนะครับแต่ตัวนึงตัวเก่งตัวนี้เขาชื่ออะไรจำไม่ได้
อากิโร่
นั่นแหละโอเคอากิฮิโร่บอกว่าถ้าเกิดลิงก์เนาะคนนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวขี่คูชิออนบอกว่าถ้าเกิดลิงก์อยู่แล้วก็ใน turn ของเราทำ damage ใส่ตัว unit อีกฝ่ายและทำลายได้จะเก็บเวลไม่เกิน2 Tekkadan 1ใบขึ้นมือที่เป็น unit card ก็คือมีตอนนี้มี2ตัวนี้เนาะเก็บได้นะครับผมอันนี้เวลอันนี้ไม่ใช่ Tekkadan ด้วย โอ้แล้วก็นี่แมกกิลิสนะครับผมแมกกิลิสให้3ใบเองเหรอ แปลว่านี่เราก็ต้องเปิดกล่อง2กล่องเพื่อเอาใบนี้ ให้ครบสินะ
เราจะใส่อันนี้ใช่ไหม
โอเค
มันมีสิ่งที่เรียกว่า
ที่เรียกว่าอามูโรเลย
เออแล้วก็คิระยามาโตะอยู่นะ ตอนนี้
ตัวนี้ 2-1 ครับผมบอกว่าเมื่อเซตถ้าเกิดเรามีการาฮอนใบอื่นนอกจากตัวที่นับจาก unit นี้อีก2ตัวจะนอน HP ไม่เกิน3อีกฝ่าย1ตัว แม่ ทำไมนะทำไม ไม่เข้าใจเลย
ข้ามตีไงข้ามตีข้ามสีข้ามสี
ข้ามติ่งนะครับ ข้ามสีอันนี้อะไรนะ อันนี้ด้วย เลือดและเหล็กอันนี้บอกว่าในช่วง main กับ action นะครับผมสั่งทำ damage ใส่ unit ของเรา1และ power บวก3นะครับอันนี้ใบช็อตสวนชึบ
หัวหน้าที่กำลัง
ใช่ครับผมกับใบนี้ใบเก่งเลยใบนี้ใบทุบนะครับผมบอกว่าเจน trigger จะยิงใส่ฝ่ายหนึ่งตัว1แล้วก็ในช่วง main นะครับผมจ่าย2จะ สั่งทำลายเลเวลไม่เกิน3ฝ่ายเลยตัวหนึ่ง ลูฟิตเก่งๆยืนอยู่ปั้งหาย
ไปหมด
นะครับแล้วก็มี base ให้นะครับผมมันชื่ออะไรอิซา
อิสลาบิ
ลิบิสักอย่างบอกว่า tap ใบนี้เนี่ยใช้เนาะ rest แล้วก็ไม่ต้องเป็นสั่งใช้ rest ในช่วง main ชี้หนึ่งตัวที่เจ็บอยู่ power บวกอีก2นะครับทำให้ตีแรงขึ้นมากๆแบบไอ้ถ้าชี้ตอนนี้ก็คือตีแรงทะลุไปเลยนะจริงๆเนี่ยเอาไว้พวกจิ้มพวกเด็กๆก็ได้พวกตัวเด็กๆที่อยากให้เราตีทะลุฐาน แล้วก็มีนี่ใบลดแอดอันนี้ reprint มานะครับผมพอเป็นแอดแบบเอ้ยพอเป็น art แบบบีบคออยู่
มันในเมลในเมล
มันในเมนะหลายๆคนก็ชอบ art นี้ใช่ไหมเท่ แล้วก็อันนี้เนี่ยบล็อกนี้ไม่ได้มีโทเค็นนะครับผมแล้วก็ มี resource นะครับผมบล็อกนี้เนี่ยราคาแพงขึ้นได้ไงเนี่ยทำไมมันไม่มีโทเค็นแล้วทำไมมันราคาแพงขึ้น เพราะอันนี้มีแบบปริ้นบวก3มาป่ะ โอเคครับผมอันนี้ก็คือ1กล่องเนาะก็ถ้าเกิดถามว่าแนะนำซื้อกี่กล่องดีถ้าอยากเล่นบาบาทอสก็ต้องบอกเลยว่าต้องซื้อ2กล่องนะครับ
สองละเก็บครบ
ใช่เก็บให้ครบเนาะเพราะ ดูสุกจริงๆตัวนี้ก็ต้องมีแบบเยอะเหมือนกันใน deck นะใส่3ใส่4เลยตอนนี้
แล้วแต่ลิตรบางคนก็อาจจะใส่น้อยก็ได้
แต่ว่าไปเล่นพวกตัวแบบตัวจิ้มตัวอื่นแทนเนาะ โอเควันนี้เราถึงแบบช็อตไฮไลท์ของเราแล้ววันนี้เราเปิดกันใน playmat จะเป็นStarter Deck Iron Bloom Bonus Pack นะครับผมวันนี้เราเปิดกัน3ซอง
ลองคว่ำก่อนไหม
นะครับผมเราไปเปิดพร้อมกันเลย เฮ้ยการ์ดฟอยล์มันต้องฟอยล์อยู่แล้วซองนี้มันฟอยล์อยู่แล้ว
เฮ้ย
ชึบนี่ นะครับ
เฮ้ยหมูมันงอนะเนี่ย
ได้ฟอยล์เนี่ย
อ๋อได้พอ
มันฟอยล์ทุกซองมาครับผม3 2ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
MGSD กูมาแน่
บอกมีตำหนิ
นี่ต้องเลี้ยงข้าวแล้วเนี่ยมีตำหนิจริงเป็นไงล่ะ
โอเค ว้าวนี่แหละอยากได้พอดีเลยเพราะว่าเนี่ยสำหรับผมนะผมว่าการมันสวยนะ layer แบบฟอยล์พื้นหลังนะเป็นสีม่วงแล้วก็มีรอย Tekkadan นะครับผม ดีงามมาก
โอ้
สุดๆนะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวแนวเราเดี๋ยวจะเริ่มทำกันดั้มนะเดี๋ยวจะมีคลิปไฟลงมาเรื่อยๆนะครับผมไงขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามแวนการ์ดนะและก็ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเกมกันดั้มเรามาดูได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ